หนูชอบไหมทุกคนคือหนูอ่านไม่ได้อีกแล้ว คือหนูอ่าน อ่านไม่ทันอีกแล้ว Advice on how to improve in dancing. Oh, I think uh about have to practice ใช่ have to practice นะคะ like often บ่อยๆเลย Like open this open songs and freestyle. That the way is improve your dancing. เฮ้ยทำเป็นเล่น ถูกไหมไม่รู้หนูไม่ถูกหนูไม่รู้หนูไม่รู้ว่าหนูถูกแค่มาไหม เดี๋ยวไม่มีอยู่จริงในตัวพี่แพรเฮ้ยอย่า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 ถ้าตาไม่เป็นอะไรเลย ไม่จริงค่ะทุกคน หนู หนูยังไม่ได้ล้างหน้าเลยทุกคนเห็นไหมไปโชว์มาเมื่อเช้า หนูก็จะไปไลฟ์เสร็จจะไปแล้วนะหนูเป็นอะไร นี่ ขายให้แหละ ขอบคุณค่ะ Any Viet Vietnamese food you like the most? <gasps> Oh my god. I haven't tried yet. <laughs> Oh, I try to speak English. I haven't like Live will end in five, four, three, two, one. ไม่ไม่ <laughs> หยอกกำลังฝืนตา ทุกคนหนูขอโทษ คือหนูจะไปในอีก ฮะ ใกล้มากงานกีฬาสีบีคอนเฮาส์อุ๊ย ไว้แวะไปใหม่นะคะ ถ้ามีโอกาส คือคือแบบ คือพี่อะเรียกเป็นพี่แล้วกันเนาะ คือพี่อะก็รู้สึกว่ามีความทรงจำเกี่ยวกับโรงเรียนเก่า เยอะมากๆเลยล่ะ ไว้จะแวะไปหา อย่าทะเลาะกับเมนนะลูก <laughs> เอ๊ะเฮ้อ Proud stay healthy นะ You too นะคะ พี่ K U right? Am I right? Am I correct? My f- ฮะ Oh my god. Oh. Oh my god. Get well soon นะ Is he is he okay right now? Oh my god. ฟังแคชมีมาห้าเดือนแล้วค่ะ อืม อะไรอะทำอะไรอะ Energy ศิลปินล้นมาก แต่วันนี้ตาจะปิดอาจจะไม่ใช่ energy ศิลปินนะทุกคน อาจจะเป็น energy ที่ ไม่นอน เพราะหนูไม่นอน แบบไม่นอนเวลานี้หรือเปล่า เสีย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  thank you แหลงใต้ ขอเคล็ดลับดูแลใต้ตาหน่อยค่ะ ไม่มีค่ะทุกคน คือหนูใต้ตา ความจริงเป็นคนที่ใต้ตาดำมากแต่ว่า อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์นะคะทุกคน ความจริง เที่ยงคืนปะละอะหนูจะไปตอนเที่ยงคืน <laughs> โอ้ย Who is your man in ten thousand sky คือหนูยังไม่ได้ตอบเมนนี้เลยด้วยซ้ำโอ้มันคืออันนี้หรือเปล่า ten thousand sky ทุกคนคือหนูอ่านมันไม่ทันอะเสียใจอะคือหนูต้องไป up skill การ read เมนแล้วนะคะ Oh, I see, I see, I see. ตีตีปอปอตีตี <laughs> ตีตีปอหรือปอตีตีคะ ชอบอะไรแบบนี้เนาะสอนแต่งหน้า อุ๊ย ทุกคนอยากเห็นหนูสอนแต่งหน้าเหรอ ไว้มาเดี๋ยวหนูจะมาทำคลิป ทุกคนไล่แพลไปนอนเร็ว ดูพี่แล้วง่วงนอน อ้าว ฝันดีค่ะทุกคน แต่หนูรู้สึกว่าหนูก็เป็นคนที่ง่วง หมายถึงว่าเป็นคนที่แบบพูดแบบพูดแบบ monotone อะแล้วทุกคนก็จะ เออ เออ สองแสนใจก่อนค่อยไป อ่ะสองแสนใจแล้ว <laughs> อุ้ยมันจะเที่ยงคืนแล้วมันเร็วมากเลย Miss you โอ้ยพี่จูน คิดถึงเหมือนกันค่ะ คิดถึงคีวันอะคิดถึงทุกคน คิดถึงพี่จูน I feel lazy to do some somersaults. เอาละหนูไม่รู้ศัพท์อีกแล้ว somersault คืออะไร ทุกคนคือหนูแบบ อืม ไม่เก่งภาษาอะไรเลย ภาษาไทยก็ยังไม่คล่องด้วยซ้ำยังพูดไม่รู้เรื่องเลย Somersault what is somersault wait wait R A U L T R A U L T ทุกคน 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 ตีหนึ่งไหมคะ แกล้งแฟนคลับมาก ทุกคน จะรอดูว่าเที่ยงคืนจริงไหม การบ้านเยอะไหม แอบ แอบเยอะค่ะ แอบเยอะ ฟินระเบิดเที่ยงคืนนะ ฟินระเบิด ระเบิด ระเบิด อืมอ่านไม่ทันนะทุกคน ขอบคุณค่ะทุกคน โพต่างหากที่เลือกเรา จริง เราไม่ได้เลือกโพ ตีตีปอ ตีตีปอนะ ตีตีปอปอตีตีปอตีตีเหรอ ปอตีตีเหรอ คือทุกคนง่วงแหละ ใช่ไหม หนูรู้ว่าทุกคนง่วง so cute ขอบคุณค่ะเพลงจำตัวเองตอนดีดได้ไหม ดีดกว่า ใครที่ซ้ำเนาะ สมัครกำไร I felt really bad at the time and I always did it for my friend. Oh my god. It's okay. It's okay. Don't worry. It will be, it will be better นะคะ It's okay นะ โอ้ยเศร้าเลยอะ I'm sad. Among all songs, all your groups, all your group, what is your favorite songs? Wow! My favorite song of Mindy นะคะ of my group, of Mindy is Catch Me. Yes. I love this song. It's like my type of song, like I'm always listen like like beat the beat. อาบน้ำอาบน้ำยังคะเพราะยังไม่ได้ล้างหน้า เที่ยงคืนอีกสี่นาทีหนูจะไปล้างหน้าอาบน้ำนอนแล้ว เออ เนี่ย ทุกคนจะถามเรื่องอาบน้ำดิ เสีย self <laughs> เสีย self เลย ระเบิดเวลา แล้วพรุ่งนี้กดบัตร เออ เนี่ย หนูพาทุกคนนอนดึกแล้วถ้าทุกคนกดไม่ทัน ทุกคน ทุกคนก็ต้องกดให้แล้วนะพรุ่งนี้เก้าโมงนะคะทุกคนกดบัตรคอนมินิคอนเสิร์ตของมินดี้นะคะ มากันเยอะๆนะ แต่การเรียกโพลบางทีอาจเป็นสงคราม สงครามส่งด่วนค่ะ เราต้องไปต่อแถวใหม่นะทุกคน อ่ะ เบี้ยว ห้านาที ไวจัง มันไวจัง There is oh translate. I've been saying bye bye but keep talking so cute. It's already eleven fifty-six. แอปแดงลบคลิปแพลวออกทำไมคะ ทุกคนหนูน้อยมากหนูเสียใจอ่ะ คือหนูแบบอยากทำลง YouTube มาตั้งนานแล้วอ่ะ งอน งอน งอนแอปแดง Together หมายความว่าอะไร Together มาจากคำว่า together ค่ะ together แล้วแบบรู้สึกว่า คำไทยแบบอยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาในหัวหนูว่าแบบ to พอแบบพอมันเขียนเป็นตัวอักษรอังกฤษอะมันอ่านได้ว่า ถ้าเป็นภาษาคาราโอเกะนะมันอ่านได้ว่าแบบ to get her อะไรอย่างนั้น หนูก็เลยแบบ โอเค ชื่อนี้ลองเสนอเพื่อนๆดูแล้วเพื่อนๆก็ เฮ้ยเฟี้ยว หนูก็โอเค <laughs> ความครีเอทีฟอยู่ดีก็มา แต่บางงานหนูก็ไม่มีความครีเอทีฟเลยด้วยซ้ำมันมันไม่เข้าสมองอะแบบมันไม่แล่นอะสงสารแฟนคลับ โอ้ย หนูขอโทษ หนูขอโทษนะทุกคน Oh of you still here but would have touched me time แต่รบกวนเธอทักคือเพลงที่ฟังแล้วสบายใจสุดๆ ฟังได้เรื่อยๆจริงค่ะ จริง หนูชอบเวอร์ชัน original แต่รีมิกซ์ก็ดีนะคะ ไม่ใช่ไม่ดีนะแต่แบบ มันมันแบบมันมันสบาย มันสบายหูสองนาทีทุกคนสองนาทีสองนาที อุ้ยทุกคนอย่าพิมพ์อย่างนี้นะ หนูเสียใจนะ หนูอยาก หนูอยากคุยกับทุกคนอะเพลงใหม่มินดี้พร้อมมากค่ะอ๋อยังไม่ปล่อยเอ้ยหนูไม่อยากหลุด spoil ทุกคนอย่าพูดถึงเพลงใหม่ boost boost energy boost boost นะคะ ตาไม่หลับ ตาไม่หลับ แต่จะเที่ยงคืนแล้ว สงครามส่งด่วนใช่หนังไหม ใช่ค่ะทุกคน เอาตรงเอาตรงๆไหมหนูยังไม่ได้ดูเลย เพราะว่าหนูไม่มีเวลาดู To get เอ๊ะทำไมคอมเมนต์มันซ้ำ ไปไม่ได้อยู่ยโสธร Oh my god guys มากมากตอนแรกง่วงตอนนี้ดีดแหละ อยู่ต่อเลยค่ะอนุญาต อยากคุยกับหนูไหนก็นั้นเดี๋ยวไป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 นะ Press study well, eat well, and practice well. How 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 อืม好好练习加油 Oh my god. หนูเพิ่งเรียนจีนมา หนูต้องอ่านออกสิ 好好练练练 I'm sorry. C R O C O เหรอคะ C O C O How how C อย่าพยายามเลย เจโอค่ะ เจโอ fighting เที่ยงคืนแล้ว อ่านเร็วดีนี่เก่งมาก พี่หนูพยายามอยู่หนูพยายามเที่ยงคืนเย่ไม่ให้ไป เย่เพิ่งเรียนยังไม่เชี่ยวชาญใจเย็นนะ <laughs> คือหนูอ่านสลับไปสลับมา ทุกคนบ๊ายบายหนูบ๊ายบายจริง Good night ขอบคุณค่ะพี่กีฟขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ส่งของขวัญให้หนูนะคะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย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 ไปละจริงๆอันนี้ไปจริง เพราะว่ามีคนบอกว่าสงสารแฟนคลับบ๊ายบาย Selamat บ๊ายบาย Good night from Thai boy in Malay. Bye bye. They, they have ever sent express your appreciate appreciation. Oh, thank you so much ค่ะ หนูลีลาเนาะบ๊ายบาย เจอกันค่ะ พรุ่งนี้อย่าลืมกดบัตรนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตั้งตนะตั้งนาฬิกาปลุกด้วยนะคะ จีนายจะ PRAEWmindy ไม่เป็น <laughs> ขอบคุณค่ะทุกคนที่ส่งของขวัญให้นะคะ เฮ้ย ทุกคนอย่ามาเป็น หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองเบะอุ้ยเบะ